เนี่ยนะตำชาไฟได้โอ้ <laughs> เขาย่านคอยนะเพราะว่าเขาว่าว่าบ่ฮู้ภาษา เขาเห็นแล้วเขาก็ปุ๊บ <laughs> ป้าเอาเครื่องบางคนกับเขาอาบน้ำอาบอย่างกะป้าเอาชิ้นคือภาษาบางทีป้าชิ้นแล่นเลยนะ ผู้ประทางผู้ได้ทาง
อืมค่อยทางพอดีค่อยลูกค่อย
เจ้า เจ้าทางกับลูก
เออเจ้าทางกับลูก
อ่าผัวบ่เฮ็ดเนาะ
เออ
บัดกินผัวกินอยู่บ่เขาน่ะ
<laughs> กินตลอด
เห็นผู้ชายแต่อาบน้ำมากินดิพวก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 แต่พวกมาลอยมาลอยไปข้างนั้นเพิ่นอ่ะบ่ให้บ่ให้เบิ่งครับบ่ให้ท่ายครับเอาเด้อเด้อเอา สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ชนบทคือเก่ากาวิดีโอนี้กะยังชื่อต่อทุกคนกะยังอยู่บ้านลาก บ้านลากที่ขึ้นกับจุดชุมเจกตูบเมืองเชโปนแขวงชวนาเขตกาพาทุกคนมาเบิ่งเห็นแม่เฒ่าเพิ่นกำลังเก็บยากาเพิ่นกำลังเอายาไปขาย ยาตัวนี้แหละทุกคนที่เขาว่า เขาไปตากแห้งบางคนก็เฮ็ดหือตอตาหือตอไง บันชวน
ตาต่อ
อืม ไปอัดใส่กระบังแล้วก็ ตากแห้งให้มันแห้งใส่กระบังแล้วก็เอามาชูบ
อืม
โอ้อิดอันกระปืนเนาะ
เออ <laughs>
เอาตัวเอาตัวอยู่ทางลุ่ม
เรียกไก่
โดนไม่กระบุมโดนกี่
อมต้อย
อม อมหยัง
แชท
โอ้อมมานั้นเคี้ยวมาก
บุมแชทบุมจ้าเขานะ
เอาไปขายบนนี้นะ
ขายอ่ะ
โอ้ขายอยู่ใช้
ขายเอ้ยคนลายขาย
อันไหนเอาไปขายบนนี้นะ
อืม
ขาย
เออ
ขายอยู่ใช้
ขายอยู่ไอ้ดองลานเอ้ยขายอยู่ใช่
อืม ขายให้น้องอยู่แถวบ้านนี่
เออแถวบ้านนี่
ขายเป็นโลบ่
เออ
โลเท่าไหร่
เช่นน่ะ
โอ้โลละเชนคุณโน่
เออ
โอ้ ขายดิบนะบ่ ไม่เจ๊เกล้าเลยเจ๊แน่ๆเลย
เฮ้ย เจ๊เข้าเข้า
โอ้ต่างแห้งก่อนอย่างขายโลละเชน
เออตาเข้า
อืม
ขายกลาวในเนื้อตาโฉ
<laughs>
เสียงจะคู่แน่ค่ะ
ฮืดมา ฮืดมามันมันน่ามาเอ้ยไหนเนาะเช็คลำจะไม่เบิร์นเฮ้ยเอ้ยไม่เบิร์นในประแต่ไหนเนาะ
เขาได้ <laughs> หน้ากระดัง
ได้ลายไปอะไรแล้วนี่
รับล้านเลย
โอ้ฮอดล้านเลยขายนี่เนาะ
มันลายเออ
โอ้ได้ฮอดล้านแล้วทุกคนเราขายนี่ได้ กะน้อยๆเดียวนึงทุกคน กะ โอ้ กันว่าดูมาก็พอปลูกก็เป็นรายได้เสริมนะทุกคนนะ กันว่าปลูกนะกะ
Coi anh ở đây chơi anh nhìn là không này chiang khô này à
<laughs> ในปลาเอ็นโจในล่ะมากยังอันนี้นะ
Lui à
มังน้ำเต้าอันนี้เออมังน้ำเต้าตัวนี้ที่ว่าเขาไปหาบนะ อันไหนเนาอากิเดะนะเนาะ
เอ้ากิน
กินได้บ่
เอ้ยกินกินได้อะ
โอ้กินมากมานี่ เฮ็ดอะไรกินตาในน่ะจ้าล่ะ
ตาเบี้ยเฮ้ย
โอ้เอามือเก่งกิน
เออ
ขึ้นไปจูจ้าอินให้จ้าแกนตะเบิ้นเนาะ
เออ
โอ้พูดเอาแนวนี้เนาะ เบิ่งเราพูดทิมได้ก้างตัวนี้มันทิมได้
เอ๊ะ
โอ้เอาแต่ใบตัวนั้นเลย
ล้างอยู่น้ำ
เดี๋ยวไปล้างอีกบ่
เออล้างอี
อืมไปล้างพอมันมีขี้ฝุ่นเลยคน
อืม
พูดพูดนี่ใช้กับผ้านี่
นี่
เอามือไปล้างน้ำล้างน้ำเลยเจาะตั้งกระเลาะกี่เนาะ
เออ
เมื่อล้างน้ำแล้วก็ใช้กระบังใช้กระบังเตาะเตาะ
ใช้ยากบัง
ให้มันแน่นๆแล้วก็ไปเผาแล้วบัดนี้ย่างไฟแล้วให้มันแห้ง ออกขายมันแห้งแล้วก็โลละแสน นะก็เป็นรายได้เชิม
อืม เออ
ทุกคนหลังจากแล้วเฮ็ดให้เฮ็ดสวน แล้วก้นมันแล้วก็เฮ็ด ปลูกยา พอได้ขายโอ้ตัวนี้เฮ็ดอะไรอันนี้นะชา
ตาชับก็บอกเฮ็ดได้แต่กูบ่ฮู้จัก
หอยไว้ โอ้หอยปลาตากแห้งตัวนี้ก็เตียงมันโคนได้เลย
เออเจียงคอได้เลย
และขายบ่นี่บ่
เออคาย
เงี้ยไหนมาแล้วไหนเงี้ยไหน
ใช่
โอ้เมื่อนี่เชนนึงได้ทุกคนนี่ นี่ตัวนี้เฮ็ดแบบนี้แบบนึงได้ รุ่นนี้บ่แม่นตัวแม่นหุยต่อในเนาะ
เออเขาเลี้ยงอ่ะ
คือเลี้ยงตัวนี้โอ้ ยาใบตากเป็นเป็นใบแห้งขายแบบนี้เลยเมื่อนี่เชนนึงตัวนี้ ห้อยละเชน มันตัวนี้ก็ห้อยนึงอีก ช่องห้อย ช่องเชนนี่ ไล่เห็นแล้วเงินนี่ช่องเชนทุกคน นี่ โอ้ สามสี่ห้าห้าเชนแล้วเห็นไล่เห็นเงินนี่โอ้เฉพาะเราว่าเป็นล้านได้ทุกคน เฉพาะเราจะว่าเป็นล้านโอ้เราขายกันหลายชุดแล้วนะเราได้เป็นล้านปลายแล้วเราอะ อืม ชวนกับกว้าง เตอตาละอาปะเตอปะตีละ
ตาลาสเตรจวงไหนอ่ะ
โอ้บอกให้เราเห็ดกว้างๆอดพุ่น ได้เงินหลายๆแต่ว่าเราเอาเฮ็ดหัวนี่บ่ไหวนะทุกคนนี่ เบิ่งหัวนี่เฮ็ดตีบขนาดพอบ่ให้ไก่ ให้หมูให้เบให้ควายเข้านะ คันเฮาปะปล่อยปลาละเลยก็สัตว์เขาบ่ได้เลี้ยงเขาปล่อยมาก็มันจะเหยียบ ทำลายเมื่อแถวนี้ก็มันจะบ่ได้ โอ้ ตะมะนะเนาะ
เออตามนะ
เฮ็ดผู้เดียว
เฮ็ดพอดีเว้ย
ใช้ลูกผัวไปทางไหน
ผัว
เออ
ผัวไปอยู่ ตรง
ไปให้หยัง ผัวไปบ้านตะลุง
ไปเล่น น่ะ
โอ้ผัวไปลิ้น
เออ
คือบ่เฮ็ดเวียกนำเมียเนาะ
เออ ดิวเมียเอ้ยเฮ็ดในใดอ่ะ
แล้วแล้วบ่ทางให้นะ
บ่ได้
ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วทางหายเด้
สั่งทางให้บ่แล้วก็ผัวไปลิ้น
<laughs>
<laughs>
ผัวบ่ได้ทางหายผัว
โอ้ผัวบ่ได้ทาง
อืมบ่ได้ทาง
ก็อยู่เฮือนเราก็บ่ทางบ่
อยู่เพื่อนเออ
เอาเป็นหยังคือบ่ทาง
เมื่อย
โอ้ไผทางชา ผัวบ่ทางผู้ได้ทาง
ค่อยทางพอดีค่อยลูกค่อย
เจ้า เจ้าทางกับลูก
เออเจ้าทางกับลูก
อ่าผัวบ่เฮ็ดเนาะ มันกินผัวกินอยู่บ่เขาน่ะ
กินตลอดเลยค่ะก่อนเออ
เอ้า กินคือบ่ชวนผัวไปเฮ็ดน้ำ ไม่ป้ายแน่ไม่ไม่จ้าแล้วไม่จ้าก็ไม่ตาแต่ฮะ
ไปนะตานไตตะนะ
โอ้เว้าในใดก็ถือว่าผัวบ่เฮ็ดน้ำนะทุกคน
เออไปเต้อันไตตะตะนะอัน
อยู่เขตนี้ก็คือค่อยเว้าได้คน คือค่อยเว้าในหลายๆวิดีโอแหละเพราะว่า เป็นเฉพาะบางบ้าน ก็
ตะมนะอัตนะอันอันไตตะ
บ่เฮ็ดเวียกน้ำลูกน้ำเมียบางบ้านก็เฮ็ดได้ อันไหนปลาไหลโทษมากยังอันนี้นะ
ชิดอง
เออมักมักทั่วมักทั่วเวียดนะได้เนี่ยเนาะ
เออ
อืม
มักทั่วกินเนาะ
เออ มักทั่วจะมักทั่วหยังเวียดมักปลูกได้มักทั่วตัวนี้ได้
ให้จะไปสตองให้ เออให้จะไปสตองให้
โอ้เว้าแล้วถามอีกเทื่อนึง ผัวนะบ่เฮ็ดตีนเฮ็ดให้นะ
<laughs>
เฮ็ดกับลูกบ่ลูกไผลูกเคยเบิ้นประเทียมเบิ้นกุมันเจ้าไหม
បើនក្មានជើបើប្រទៀមជើលូក ផាយលូកខើយ មីលែ
โอ้ ได้ ได้ลูกไผลูกเคยเลยเฮ็ดกับลูกไผลูกเคยเลยเฮ็ดให้เฮ็ดชวนเนาะ
ลูกพายลูกเคยจนไปเล่นไปเอ็นเอ้ย
ในผัวจะชูบได้บ่ยาในบ่
ชุบ
โอ้อันตะได้บ่กับไม่เนี่ยเราปลูกน้ำบ่
อันตบตาอันตบตาใช่มั้
โอ้
ย โอ้ยเราอันกี้โอ้ยเอาประดาวไอ้ไหนเฮา
นี่ยา <laughs> ยานี่ก็ ผัวเราก็ชูบคือกันได้ แต่ว่าถามมาเฮ็ดช่วยอยู่บ่เวลาปลูกก็บ่บ่เฮ็ดได้ ตากันช่วงเนี่ยไม่ตามันน่าไม่เนาะ
ตามนะเอ้ยโอ้ยเราอันกี้ครูก็เอาใจไปเลยนั่นเฮามาช่วยกู
ฮะ เออ
วันนั้นตาอันเรา
ทางให้กับทางผู้เดียวปลูกยานี่ก็ปลูกผู้เดียวเฮ็ดหัวเฮ็ดผู้เดียวหมด
เออ แนวกินข้าวจะนอนนี่
บัด บัดสูบยาตัวนี้เราสูบน้ำเนาะบ่ให้สูบเลยไม่
เออ
จะปลูกผู้เดียวเจ้า ไม่เจ๊นะนี่เต้บ่พระบ่
បើនមកបើនអីអោន ចិត្តអីតយ៉ោនជើ
โอ้ โอ้ใครเด้
បើនអីបើនរមងទៅប្រាហៅណៃใช่ មើ
อืม เวลาเราเอาไปขายกะ
អោន ចិត្តអី អោនជើ
เราบ่ได้ชุนนะเงินค้ำตัวขายยานี่ใครอยู่คิดว่าเมียขายยานี่ก็ได้เงินก็ไปญาติเอาเงินน้ำเมียอีกบ่เนาะ
บ่ เอาอันเจนไอเอาอันเจอ
ลูกไผลูกเคยไปทางใดมื้อนี้น่ะคือบ่มาเฮ็ดช่อยก็มันใหม่บ่แล้วก่อนใหม่
ประมาณคือแต่ตาพวง
โอ้ ลูกไผไปลกมันมื้อนี้
เออ
อืมปั่นกันเฮ็ดวิเนาะ
ตาพวงตะวิกลากประมาณ กลากตาไปดูเพื่ออัน
ก่อนไหมอันเตบอกอันอันตาเตบอกกับละคุยอันก่อนไหมกี่
อันตาเท่กับคุยอันตา
เออ ใครอยู่เนาะลูกชายเจ้าไปเฮ็ดอยู่กับเมียน่ะช่วยเมียอยู่
นายจะตากับคือจะก่อนเท่อันคือตากับคือ
อืม
ก่อนก็อยู่ไอ้ละคุยโอ้ยต้องอู้ นอนอยู่อู้
อันไหนเฮือนเจ้าเนาะ
เออ
อืม
อันนี้เฮือนเจ้าเฮือนทุกยากแก
บ่แม่นเฮือนเจ้าบ่แม่นเฮือนคอยเฮือนเจ้าเองไปว่าเฮือนเจ้าอีกเจ้ากะ เจ้าต้องว่าว่าเฮือนคอย
ยากเออ
ไผสิว่าว่าเฮือนเจ้า ชะอ่อนยานี่ก็งามคันว่าปลูกได้หลายนี่คันว่าดูเฮ็ดนี่ทุกคนเป็นเงินคือกันได้นี่ได
เออ เออ
อืมเบิ่งละปลูกนี่ อืม
nào cái khảo ơiตัวแล้วก็ช่างเบาแต่ห่า บาไก่ปลายลูกเบาเนาะมันตะเต้าตะเลียว <laughs> ยี่จับอันเฮาแต่น่ะ
เฮ้ มาได้ใช้ทยาวนะ
เอ้ย อยู่บ้านก็ไป
โอ้ คนมาเวียดกล้วยนี่ก็ปลูกกล้วยยังอันนี้นะ เปรียดโจ้เนี่ยดอกไหน
ให้ดอกเปรียดตะโกย
เปรียดโจ้
เปรียดลูน
เปรียดรุ่น
เออ
เปรียดรุ่นนี่กล้วยอันนั้นกล้วยงาว
กล้วยงาว
อืม
Lại giờ bao giờ đạp á? Với nữa nữa cái tôn chị bạn này.
อืม
Là chúc ơi, là cha về cho thì.
อันนี้มักอื้ออันนี้เนาะ ปลูกมักอื้อโกกำลังปิ่นได้มักอื้อนี่กะเอายอดมัน
Chỗ đâu ăn cha về cho về nó cho nó mà.
ไว้แกงเอามากมันไปต้มไปแกงกะคักแซ่บ
Về vô cái tôn này bạn này nè. Con cha đào đạo về ha. ตะแชวที่อันโอ้ชรายตาอยู่เนี่ย ทางให้บ่ได้แล้วเจปุกมันก้น
อืม อ้าว <laughs> ว่าว่าติ่มว่าเรื่องบ่ติ่มเนี่ยเรายิกลงนะไปใช้
บ่เต็มบ่เอ้ยไปเล่นเอออยู่เฮือนนะ
ไปใช้ พอแล้ว
เออไปอยู่เฮือนน้อง
โอ้แขกมาเฮือดเลย
เออ
พ่อก่อนนะพ่อก่อนพักผ่อนก่อนแล้วจะมาเฮ็ดอีก
เอาไอ้เล็กกินข้าวป่ะ
ตั้งน้ำบ่นาง <laughs> เบิ่งน้องๆไปตั้งน้ำ ตั้งน้ำนะสองตุ๊กเอาน้ำมากิน เฮ็ดเวียกแทนพ่อแทนแม่ได้แล้วฉับนี้ทุกคน คำคำมากะ อันนี้แหละอืม อืมตุกนี้แห้งใหญ่ผู้นี้ <laughs> เอาชับญาติกันอะไรจะญาติกัน <laughs> ชับญาติกัน
Ờ, mau biu sen mau ẻ.
เนี่ยนะตำชาไฟได้โอ้ <laughs> นี่เป็นบอลชาวบ้านตั้งนำทุกคน เห็นผู้ชายอาบน้ำมากินที่พวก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 แล้วพวกมาลอยมาลอยไปข้างนั้นปุ่นอ่ะบ่ให้บ่ให้เบิ้งครับบ่ให้ท่ายครับเอาเด้อเด้อเอา <laughs> ไม่เด้อไหนงวยไหนเด้อไหน
không nguội
เออ โตโตดงเลยเตะบ่โตเจิงท่อจอนจอนดงเลย
thiu đào
เออ น้ำบ่หลายเนาะ
Mười nguội thằng này là đây cái này.
<laughs> ปบเลย
Lúc đó
วิชาปบแล้ว แห้งบ่ในเด้อไหนแต่มันเต็มแน่เนาะ
เต็มจ้า
โอ้แห้งอยู่ได้ เต็มมาชองงานเลย
เออ
อืม ปนบอลในงวยเชื่อไง
โอ้ยโดนชิไงอ่ะเราตรุบแง่
เอา ชเราเตะงวยชื่อเบี้ยงวยชื่อเเรา
ดาวลงงวยตาจ้าไอ้น่ะ
โอ้ตาจ้าละเด้อในเนาะ
เออจ้าเด้อได้
ทางเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินล้างถ้วยล้างบวงเลยน้ำมันทำไมทุกคนกับบ่พ่อคือว่ามาแล้ว เชี่ยเที่ยวไม่อ่านมึงตะไงไหน
บัดทิวไปทิวเอ้ย
เออช่องชามเที่ยวบ่ได้ อันนี้เครื่องผู้เช้าอันนี้ป้ามาเลยเนาะ
เออเครื่องเช้า
ผู้เช้าอาบน้ำอยู่นี่นะคนปุ๊บมาเลย ไปใช้แล้วกระมูนนะกระมูนเอ้ย ไปเด้อเยอะ
มูนลุกกระมูนน่ะ
เด้อในเด้อแต่เหาะและเด้อไหน
เฮ้ยแต่เหาะกี่มันจะดอยเหมือนเหมือนเต้แต่
โอ้น้ำจะเทิงผู้ผู้ แต่เทิงห้วยผู้
เออแต่ทำแต่ปลาดงคูกี่
โอ้ดอนทักหลังงูเหี้ยนนะห้วยตัวนั้นน่ะ
เออ
<coughs> ณตะดงอ่ะแต่ตะเบินเบินเรียงเด้อล่ะเบี้ยลือ
กี่เบี้ยลือมันน่าชินะจ่อเอ้ยนายวิ ดาวนั่นละจ่อแต่กี่เด้
โอ้
อ่ะ
อัดหมูบอลไง <laughs> ลืมกระทุกทุกนึงเลย <laughs> ขึ้นมาแล้วเลยเราอยู่กำลังจะกลับ <laughs> ไปเด้อเลยชเราเลยคือเกียได้ไร
เออ มองเรื่อยไป
เยอะลงไหม
อุ้ยดงกูดิ
เนี่ยก่อนเจ้าไหมเนี่ยขโมยไหนเจ้าไหม
เจ้าเจ้า
เออ
ตะบนก่อนกูเมา
<laughs> เฮ็ดทั้งหลังประชามทั้งหน้าประชองนักเบื้องเอ้ยนี่เนาะตะวันลีเอ้ยหน่อย <laughs> โอ้ยกลับอะไรทุกคน แต่ว่าค่อยเสียดายตัวนี้นะทุกคน โอ้ปลามันชิ้นผู้ชายนี่ก็เนาะ ค่อยเสียดายตัวนี้เขาปล่อยทิ่มเลยในน้ำนี่นะ นี่นะ
anh như mình
โอ้ก็บ่แห้งไปได้น้ำนี่ก็
cô tăng lại chụp cô tăng lại đào chụp đào
เวลานี่
chụp gì
น้ำแห้งโจกโจกโจก คือแม่นมันเต็มครับผู้ชายนี่นะ
họ lại sao ông nào
คือแม่นมันเต็ม
cái sao
ดาวก็เฮิมผู้ชายกี่ปุ๊บมาเร็ว <laughs> ใช้ผู้ชายหน่อยตามเยอะคือเกียร์นะเอ้ย
Ờ kia này ông sao sinh ai tới
เออ เออ
na na sao mưa vô hơn
<laughs>
gian ai
เฮ้ยยังจะเอาพุกงู เออ เอางูมาผูกได้งูเนาะได้งูจากโตขนาด
Mưa mưa đó
ได้งูงูสามโต <laughs> เออธรรมดามันเอาเจาะกี้เนาะเออ นี่ <laughs> ผู้ชาวแล้วออกนะนะ เออ ใช่ช่วงหลายบ้านนี่เขาย่านควงนะทุกคนเขาย่านคอยนะเพราะว่าเขาว่าว่าบุหูภาษา เขาเห็นนะเขาก็ปุ๊บ <laughs> ป้าเอาเครื่องบางคนกับเขาอ้ามน้ำอ้ามเนี่ยกะป้าเอาชิ้นคือภาษาบางทีป้าชิ้นแล่นเลยนะ มียังอันนี้นะ โอ้มักเชลี่
เออ
โอ้ยามนี้ก็ยังมีมักเชลี่อยู่
อะไร
นั่นนะมักเชลี่อ่อน โอ้ โอ้มืด เห็ดกินหอย
เออ
กรอนโต
กลัวตวง
กรอน
กลัวดาวเกราน่ะ
เออหอย หอยหอมนะ
เออ
กรอกันเอาเจออนยวนกี่
เออ กลัวกี้
ใช้ชื่อชองคนเออชนะดงไหม
ไปนะ โกนะกากร
เออ ไม่คุยแต่ละบนกระยะบนไหน
กลัวแต่เรา
โอ้คนแต่บ้านชุบลูเอาผัวอยู่นี่
เออ
<laughs> ชนเผ่านี่คันได้ผัวจะมือเฮินผัวมาได้เนาะ โอ้กล้วยนี่กล้วยหอมแต่ละแช่บแต่ละมันชุกเนี่ยแต่กล้วยเนี่ยแต่ทุกคน
นางกล่าว
เออ
อันตัวใจเลือดยวง
เออ อยู่ <laughs> ไปทางไหน